นักเรียนควรทำความเคารพสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนั่งลง
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อนนะคะคุณครูให้ไปฝึกร้องเพลงนักเรียนร้องเพลงได้หรือยังคะ ได้แล้วค่ะ อ้าวลองร้องพร้อมกันนะคะหนึ่งสองสามปรบมือด้วย เก่งมากค่ะปรบมือให้ตัวเอง เมื่อกี้ที่นักเรียนร้องไปชื่อเพลงอะไรคะ มาตราแม่กกวันนี้เราจะเรียนเรื่องตัวสะกดแม่กกนะคะมาตราแม่กกแม่กกนี้จะเป็นตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรามีทั้งหมดกี่ตัวคะ สี่ตัว สี่ตัวมีอะไรบ้างคะ กอไก่และอะไรคะ ขอไข่ ควาย ขอละคังในสี่ตัวนี้อยู่ในมาตราอะไรคะ มาตราแม่กก เดี๋ยวให้นักเรียนดูนะคะคุณครูจะมี บัตรภาพและบัตรคำให้นักเรียนสังเกตนะคะว่าในตัวอักษรสี่ตัวเนี้ยที่อยู่ท้ายพยางค์ของคำนั้นนะคะจะลงท้ายด้วยกอไก่ขอไข่คอควายและคอระฆังอ่านักเรียนดูนะคะภาพแรกเลยนะคะ อันนี้คือภาพอะไรเอ่ย เค้กนักเรียนดูพยางค์ พยางค์ตัวหลังเออขอโทษนะคะเออพยัญชนะตัวหลังคือตัวอะไรคะ กอไก่นะคะนักเรียนสะกดพร้อมกัน เริ่มด้วยกอไก่นะคะต่อไปจากกอไก่แล้วตัวอะไรคะ ขอไข่แต่คุณครูจะใช้ตัวนี้ค่ะคือตัวอะไรเอ่ย คอควายคำนี้อ่านว่า พญานาค พยัญชนะ ตัวหลังคือ คอควายนะคะ ต่อไปค่ะอีกภาพหนึ่งภาพนี้คือภาพ เมฆพยัญชนะตัวหลังคือ คอระฆังนะคะเอ๊ะคุณครูอยากทราบว่า มีคำใดที่ ตัวหลังมีพยัญชนะขอไข่
เล
อ่ะเก่งมากค่ะมีตัวอะไรบ้างคะ รอ อ่ารอเอกอเลขแต่ เวลาที่เราเขียนคำว่าเลขจะต้องเป็นตัว
อ
กอไข่แต่สะกดคือออกเสียงกอไก่เพราะว่ากอไก่เป็นตัวสะกดนะคะเดี๋ยวคุณครูจะมีบัตรภาพและบัตรคำเดี๋ยวเราจะมาเล่นชิงช้าสวรรค์กันนะคะ มองเห็นไหมลูก ใครไม่เห็นยกมือ อ่ะชิงช้าสวรรค์นะคะ มาเรียนดูนะคะวิธีการอ่ะที่เราจะเล่นนี้เราจะใช้หมุนนะคะเราจะหมุนไปด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้นะเราจะเริ่มก่อนตัวแรกมันมีสี่ตัวใช่ไหมลูกตัวแรกคือตัวอะไรนะ กอไก่อ่ะอ่ะกอไก่เดี๋ยวคุณครูจะหากอไก่ก่อน เออ อ่ะกอไก่ก่อนนะคะเดี๋ยวนะ นี่ตีลังกาแล้วกลับหัว อ่ะเวลานั้นเราจะใช้คำแรกที่อยู่บนสุดเราจะอ่านคำนี้ก่อนนะคะคำแรกนี้คือคำว่าพริกนะคะนักเรียนสะกดพร้อมกัน อ้าวคำนี้นักเรียนสังเกตไหมพยัญชนะตัวหลังคือ ไก่นะคะต่อไปอีกภาพหนึ่งนะคะภาพอะไรเอ่ย เค้กนะคะตัวหลังก็คือ กอไก่เหมือนกันนอกจากกอไก่แล้วเป็นตัวอะไรคะ อ้าวขอไข่คำนี้นะคะคำนี้ ประมุข นักเรียนออกเสียงพร้อมกันค่ะประมุข อ้าวลองสะกดสิคะ ประ เวลาออกเสียงคือกอไก่แต่ถ้าเขียนเราต้องเปลี่ยนกอไก่เป็น เพราะฉะนั้นเรียนต้องจำให้ได้นะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนเขียนด้วยนะคะนอกจากคำว่าประมุขแล้วนะคะไปดูคำนี้ค่ะอันนี้คือคำว่า ตัวเลขคำว่าเลขเห็นไหมคะเราใช้ตัวอะไรคะ กอไข่นะคะเวลาสะกดนะคะที่นักเรียนสะกดเมื่อกี้คือเลขไหนลองสะกดอีกครั้งหนึ่งสิคะ อ่าแต่เวลาเขียนต้องเป็น ต่อไปค่ะภาพต่อไปคือ วิหกวิหกวิหกตัวหลังพยัญชนะตัวหลังคือ ควายเอาลองสะกดคำนี้ค่ะ อ้าวเวลาสะกดออกเสียงกอไก่เพราะว่าอยู่ในแม่กกแต่เขียนเราต้องเป็นคอควายนะคะต่อไปอีกภาพหนึ่งนะคะภาพนี้คือภาพ พญานาคก็เหมือนกันมีตัวอะไรอยู่ท้ายพยางพยัญชนะ นะคะพญานาคต่อไปค่ะคำว่า เก่งมากบริโภคตัวหลังคือ นะคะไหนลองสะกดคำว่าโคกสิคะ นะคะอยู่ในแม่กกแต่เวลาเขียนจริงๆต้องเป็น อ้าวมาดูคำนี้นะคะคำว่าเครื่องจักรนะเครื่องจักรเวลาสะกดคือ คำว่าจักรจออะกอจักร แต่ เขียนจริงๆเราจะต้องมีรอเรือพ่วงท้ายอีกหนึ่งตัวนะคะ วิธีการเล่นนักเรียนเดี๋ยวให้นักเรียนครูจะสุ่มนะสุ่มเป็นบางคนขอเลขที่ห้าเอาไม่เอาเอาเลขที่หกดีกว่าค่ะ อ่ะอยากได้เลขที่หกค่ะ ให้นักเรียนหมุนหมุนช้าๆนะคะหมุนไปหนึ่งครั้งคำใดที่อยู่สูงสุดคุณต้องอ่านคำนั้นโอเคอ่ะลองค่ะจะหมุนไปซ้ายหมุนไปขวาก็ได้ค่ะอ่าแล้วแต่ค่ะ อ่าค่อยๆหมุนนะเพราะว่าเป็นชิงช้าที่จำลองมานะคะ เอาคำไหนคะคำนี้เหรอคะเอาอ่านดังๆให้เพื่อนฟังอ่านว่าอะไรคะ
พญานาค
ถูกไหมคะลูก อ้าวปรบมือให้เพื่อนด้วยเพื่อนเก่งมาก ต่อไปขออีกสักคนหนึ่งเลขที่ยี่สิบสองค่ะ อ่ามาค่ะยี่สิบสอง เชิญค่ะคำไหนดีคะ คำไหนที่ถูกใจที่สุดชอบคำไหน อ่าหมุนมาอ่ะ
ตัวเลข
ตัวเลขถูกไหมคำนี้ถูกไหมลูก
ค่ะ
อ่าปรบมือให้เพื่อน มากเลย นอกจากคำต่างๆในเหล่าในชิงช้าสวรรค์นี้แล้วเดี๋ยวคุณครูจะมีเกมบิงโกให้นักเรียนเล่นในบิงโกนี้จะมีคำหลายคำเลยนะคะนักเรียนเล่นนักเรียนต้องสังเกตด้วยว่ามันมีคำว่าอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเวลาที่เสร็จแล้วคุณครูให้เขียนนักเรียนจะได้เขียนได้ถูกต้อง บิงโกคุณครูจะให้อ่าให้นะคะกลุ่มละกลุ่มละหนึ่งแผ่นนะคะอ๋อนักเรียนมีฝาขวดมาและยังที่ให้เตรียมไว้มีไหมคะ อ่ะเอาขึ้นมาเลยค่ะเอาขึ้นมาเลย อ่ะเตรียมไว้คนละ กี่ฝาคะ ห้าฝานะคะ อ่ากติกาของเรากติกาของเราเราจะเริ่มที่คนใดคนหนึ่งก่อน และก็ผัดกันผัดกันวางนะ อ่าผัดกันวางทีละคน ใครวางแล้วอย่าเพิ่งวางพร้อมไหมคะ พร้อมแล้วนะคะอ่าคำแรกเลยคำแรกเลย ฮัลโหลตกลงได้ยังอ่ะ คำแรกเลยคำว่าผัก คำว่าผัก อ่าวางให้ถูกนะคะผักผักอยู่ไหน ค่ะต่อไป ปากค่ะปาก บิงโกแนวนอนหรือแนวตั้งหรือแนวทะแยงนะคะใครบิงก็ยกมือเลยนะจ๊ะต่อไปจิ๊กซอว์ จิ๊กซอว์ ต่อไปคำว่าสุนัข สุนัข ต่อไปค่ะเค้กค่ะเค้ก โลกค่ะ ต่อไปค่ะ ปลวกค่ะ อ้าวบิงโกพร้อมกันสองกลุ่มเดี๋ยวเรามาเช็คนะคะเรามาเช็คกัน อ้าว มาเช็คก่อนเนาะทีละกลุ่มนะคุณครูเอ่ยคำไหนนักเรียนเอาฝาออกนะคะปลวก อ่า จิ๊กซอว์ ปาก ค่ะผักค่ะ เค้กค่ะ โลกค่ะ สุนัขค่ะถูกต้องค่ะปรบมือให้เพื่อนด้วยเดี๋ยวขออีกกลุ่มหนึ่งนะคะขอเช็คกลุ่มนี้นะคะ ไหนอ้าวสุนัขค่ะ โลกค่ะ เค้กค่ะ ผักค่ะ ปากค่ะ จิ๊กซอว์ค่ะ ปวกค่ะโอเคถูกต้องปรบมือให้เพื่อนด้วยงานอันนี้ นะคะจ้ะเดี๋ยวให้นักเรียนดูบัตรอ่าจากภาพแต่ละเอ่อแต่ละคำแต่ละภาพนี้เดี๋ยวนักเรียนทำ ดูระบายสีให้ถูกต้องนะคำไหนที่ไม่ใช่มาตราแม่กกนักเรียนไม่ต้องระบายสี นะคะ จะมีคำที่ลงท้ายด้วยพยัญชนะอะไรบ้างนะ มีสี่ตัวมีอะไรตัวใบอะไรบ้าง กอไก่แล้วอะไรอีกคะ ขอไก่แล้วก็ คอควายและ อ่าสี่ตัวนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูจะแจกให้คนละหนึ่งใบนะคะ ค่ะ